สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการดริปวิตามินนะครับผมกับหมอตีนะครับผมก็จะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยครับสวัสดีครับผมหมอคือวันนี้ผมอยากจะมาทำ วิตามิน drip สูตรแมนเฮลครับผมเลยอยากทราบว่าแบบว่าต้องทำขั้นตอนการตรวจอะไรบ้างนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตรวจ OligoScan นะครับหรือว่าการตรวจระดับวิตามินกับแร่ธาตุในร่างกายก่อนนะฮะเครื่องมือนี้ง่ายมากเนาะเดี๋ยวอันนี้เรากรอกข้อมูลคนไข้ไปรอละเดี๋ยวขอมือซ้ายครับผมตัวนี้จะเป็นการตรวจโดยใช้เขาเรียกว่าการสแกนการปล่อย ของแสง ออกมาจาก แร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในร่างกายเรานะครับโดยการที่เครื่องเนี่ยมันจะปล่อยแสงเข้าไปเนาะแล้วก็ พอแร่ธาตุต่างๆมันได้รับแสงปั๊บมันจะต้องปล่อยพลังงานคืนออกมาให้เซ็นเซอร์ในเครื่องนี้รับแล้วมันก็จะรายงานผลออกมาภายในเวลาอันสั้นเลยเนาะสำหรับผลนะฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังเนาะถ้าอันไหนที่อยู่ในกรอบอย่างเงี้ยคือดีเนาะมันก็จะแทนด้วยสีเขียวจนไปถึงอาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆที่อยู่ในสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยครับชื่อว่าแมกนีเซียมเนาะแมกนีเซียมก็เป็นแร่ธาตุที่คนไทยเราเนี่ยขาดกันบ่อยหรือได้รับไม่ค่อยพอเพราะว่ามันจะอยู่ในพวกถั่วพวกธัญพืชอย่างเงี้ยซะเยอะแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยครับผมถือว่าแร่ธาตุในร่างกายเนี่ยค่อนข้างดีเลยไอโอดีนที่อาจจะน้อยไปนิดนึงก็อาจจะเพิ่มกินอาหารทะเลหน่อยนึงแค่นี้เองครับผมหลักๆนะฮะธัญพืชอาหารทะเลอย่างเงี้ยนะครับต่อมาจะเป็นโลหะหนักนะครับซึ่งโลหะหนักเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามันมาจากไหนบ้างเนาะจริงๆแล้วมันมาจากชีวิตประจำวันของเราเลยโดยหลักๆก็มีอากาศเนาะพวกมลภาวะทางอากาศทั้งหลายเช่น PM 2.5 ในช่วงที่ผ่านมาเงี้ยมันก็จะมีโลหะหนักปนเข้ามาด้วยเวลาเราหายใจ ควันบุหรี่อย่างเงี้ยหรือถ้าเราดูดบุหรี่ซะเองเงี้ยฮะก็จะได้รับเยอะเลยเนาะรวมไปถึงอาหารการกินนะครับอาหารการกินนี่ก็ปนมาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราได้รับอาหารที่แบบสมมุตินะเป็นอาหารทะเลเยอะๆบางทีมันก็น้ำทะเลมันก็จะมีมลภาวะมีโลหะหนักปนอยู่แล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับของคุณธันว่านี่คือค่อนข้างดีเนาะก็จะเจอแค่พวกอลูมิเนียมกับ silver เล็กน้อยเท่านั้นอลูมิเนียมเนี่ยจะมาในพวกภาชนะเนาะประเทศไทยเราใช้พวกหม้อพวกอะไรเงี้ยเยอะส่วน silver ส่วนใหญ่ก็คือธาตุเงินอยู่ในเครื่องประดับครับผมสัมผัสปุ๊บมันก็เข้าได้นะฮะ ซึ่งไม่ได้เกินเกณฑ์ไม่ได้ต้องซีเรียสอะไร สุดท้ายครับผมจะ move มาที่ระดับวิตามินในร่างกายจะเห็นว่าวิตามินเนี่ยค่อนข้างเป็นสีเขียวซะเยอะเนาะแต่มีวิตามินดีที่โอเคแหละมันครึ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละที่ต้องเสริมเนาะวิตามินดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงสูตรวิตามินแล้วก็อาจจะขอ add วิตามินดีเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคุณพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเขาดูแลเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแทงเส้นเนาะให้ทางน้ำเกลือนะครับตัวนี้เนาะส่วนตอนทำเนี่ยไม่มีอะไรสบายๆเนาะสามารถนั่งพักผ่อนเล่นโทรศัพท์มือถือนอนพักได้เลยเนาะ